บ้าบอลไทย
กราบสวัสดี มิตรรักแฟนบอลไทย ทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับพี่เป้ากันอีกแล้ว
ก็มาพบกับพี่เป้ากันอีกครั้งนะครับสำหรับ ช่องบ้าบอลไทยอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ครับก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปนะครับก็ขอความกรุณา ทุกคนช่วยกันกด Subscribe กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่เป้านะครับ หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพคู่ระหว่างทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้สามประตูต่อหนึ่ง ต้องบอกนะครับว่าชื่นมื่นกันทั้งประเทศเลยทีเดียวกับสกอร์ที่ออกมา แม้ว่าเราจะเสียไปหนึ่งประตูแต่ที่สดชื่นไปกว่าผลการแข่งขันก็คือสภาพอากาศครับ มันจะตกอะไรขนาดนั้นนะครับตกกันจนไม่ลืมหูลืมตาจดตกจนมองอะไรไม่เห็นเลยทีเดียวนะครับถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ย จะเห็นว่าตกจนภาพในจอทีวีนี่ขาวเลยนะครับแต่ก็ชื่นชมแฟนบอลในสนามนะครับว่า หัวจิตหัวใจเป็นนักสู้จริงๆ หลายฝ่ายก็ออกมาชื่นชมกับแฟนบอลภาคใต้ นะครับจริงๆว่ายืนเคียงข้างนักฟุตบอลตลอดจนจบจนจบเกมนะครับถึงแม้ว่า จะตกดึกขนาดไหน ก็ยังรอเชียร์รอขอลายเซ็นกันจนจบกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะดึกขนาดไหนก็ยังตั้งหน้าตั้งตารอคอยนักฟุตบอลที่ตัวเองชื่นชอบนะครับเดี๋ยววันนี้พี่เป้าจะพามาดูคอมเมนต์ในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับว่าหลังเกมการแข่งขันจะเป็นกันอย่างไรนะครับ มาดูคอมเมนต์แรก นะครับจัดได้ดีแล้วแฟนบอลเชียร์กันได้ประทับใจมากเชียร์กันไม่ถอยเลย สนามสวยติดทะเลแต่ ไม่น่าเจอฝนเลยนะครับต่อไปคอมเมนต์ต่อมา ส่วนตัวประทับใจการเล่นของเจริญศักดิ์กับเจ้าฟรองก์มากที่สุดเจ้าฟรองก์น่าจะยึดตำแหน่ง หน้าต่ำหรือหน้าคู่ได้สบายแต่ขออย่างเดียวอย่าเอาไปเล่นหน้าเป้านะครับแค่นั้นเอง คอมเมนต์ต่อมา ฟิลิปปินส์เขาก็ไม่หมูนะครับแต่ไทยเหนือกว่าโดยรวมทั้งเทคนิคนักเตะและประสบการณ์ที่สำคัญนักเตะไทยมุ่งมั่น และไม่ประมาทคู่ต่อสู้ตอนนี้ในระดับอาเซียนแต่ละทีมผลการแข่งขันออกได้สามหน้านะครับสู้ๆไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา นับถือหัวใจคนใต้จริงๆดูถ่ายทอดสดอยู่เห็นฝนตกขนาดนั้นนึกว่าหยุดตกคนจะเหลือครึ่งหนึ่งที่ไหนได้เตรียมพร้อมกันมามากมาดีมากเลยทั้งเสื้อกันฝนและร่มดูสวยงามกันไปอีกนะครับคอมเมนต์ต่อมาเก่งกันทุกคนครับแต่ขอชมชนาธิปในฐานะผู้นำพอได้ลูกแรกคอยกระตุ้นเพื่อนตลอดว่าเอาอีกลูกนะครับเอาอีกลูก ให้เพื่อนมีสติอย่าเพิ่งประมาทอันนี้ชอบครับ คอมเมนต์ต่อมาขอให้วิ่งสู้ทุกนัดร่างกายเป็นรองก็ต้องใช้ความเร็วและความคล่องตัวเข้าสู้ เพียงเล่นในเกมของในเกมของเราสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ช้างศึกทุกรุ่น คอมเมนต์ต่อมาภูมิใจจริงๆที่ได้เกิดเป็นคนสงขลาแต่ก็ขอโทษแฟนบอลทุกท่านนะครับที่ทางจังหวัดหรือผู้ดูแลสนามไม่ได้เตรียมอุปกรณ์รีดน้ำไว้ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลไทยมาถูกทางแล้วกับโค้ชคนนี้ มีราคามากอยากเห็นวอลเลย์บอลหญิงบ้าง เราต้องเดินหน้าให้ได้เพราะคนไทยติดตามผลงานนะครับ คอมเมนต์ต่อมาขอชมแฟนบอลชาวใต้เชียร์ได้สุดจริงๆ การจัดการของสงขลาดีมากเจอฝนถล่มขนาดนั้นแต่ยังทำกันจนได้แข่งต่อได้ อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนั้น ถ้าเป็นที่อื่นเกมถูกยกเลิกไปแล้วครับ คอมเมนต์สุดท้ายที่เลือกมาให้ดูนะครับดีใจที่ไทยชนะแต่ก็ผิดหวังนิดนึงกับเรื่องของฝนเลยอดดูทักษะของแต่ละคนนัดชิงขออย่าให้มีฝนแบบนี้จะได้เชียร์บอลมันๆไทยสู้ๆ ครับนี่ก็คือบางส่วนของคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยที่พี่เป้าได้หยิบมาให้ดูนัดชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซีเรียจะเตะกันในวันจันทร์ที่ สิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสนามแตกแน่นอนครับตอนนี้บัตรน่าจะเต็มทุกที่นั่งภาวนาขออย่าให้ฝนตกจะได้ดูบอลกันสนุกสนานสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย